วันนี้นะครับเรามาดูกันนะเหรียญหลวงพ่อคูณนะครับผมวัดบ้านไร่เป็นปีหนึ่งเก้านะเนื้อนวะนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูจุดสังเกตเบื้องต้นในการพิจารณาและเนื้อหาราคากันนะครับบริเวณจุดสังเกตแรกนะครับผมจะดูนะครับบริเวณตรงสังกตินะครับผมมุมล่างตรงกลางบริเวณตรงนี้นะเห็นไหมครับผมจะเป็นบ่อมนะครับผมลึกลงไปนะครับผมเป็นบ่อใหญ่ๆลักษณะแบบนี้นะแล้วเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะตรงโค้ดเนี่ยก็ต้องจดจำให้แม่นนะครับผมลักษณะโค้ดเนี่ยผมก็ให้ความสำคัญนะครับผมแล้วบริเวณตรงเส้นลวดตัวหนังสือเห็นไหมจะเป็นเส้นลวดคมลักษณะแบบนี้เลยนะแล้วบริเวณนะครับผมตรงฐานเนี่ยตรงมุมฝั่งซ้ายมุมล่างเนี่ยบริเวณตรงนี้นะจะมีเส้นแตกเป็นแนวนอนนะครับผมคมลักษณะแบบนี้นะเห็นไหมครับผมจะเป็นขีดสั้นๆนะครับผมคมขึ้นมาเลยนะเดี๋ยวผมจะเลื่อนขึ้นมานะครับผมบริเวณนะใบหน้าท่านบริเวณใบหน้าท่านนะครับผมก็ต้องจดจำให้แม่นนะครับผมลักษณะใบหน้าท่านเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะผมก็ให้เป็นองค์ประกอบในการตัดสินใจนะเดี๋ยวเราจะพลิกนะครับผมบริเวณนะจุดสังเกตด้านหลังนะจุดสังเกตด้านหลังเนี่ยผมจะดูนะครับผมบริเวณนะตรงอักขระนะครับผมมุมตรงกลางบริเวณตรงเนี้ยจะมีเส้นแตกนะครับคมลักษณะแบบนี้นะครับผมจดจำให้แม่นนะเห็นไหมครับผมจะมีเส้นแตกแนวเฉียงลงมาเล็กน้อยอยู่บริเวณตรงนี้นะเดี๋ยวผมจะเลื่อนขึ้นมานะครับผมบริเวณนะรูเจาะนะครับผมตรงมุมด้านหลังเนี่ยลักษณะรูเจาะเนี่ยก็ต้องจดจำให้แม่นนะครับผมผมก็ให้ความสำคัญนะเดี๋ยวผมจะพลิกนะครับรูเจาะอีกฝั่งหนึ่งนะถ้าภาพไม่ชัดยังไงต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูนะครับจุดสังเกตนะบริเวณนะครับผมมุมล่างนะครับผมตรงอักขระบริเวณตรงเนี้ยจะมีขีดสั้นๆนะครับผมเป็นแนวเฉียงลักษณะแบบนี้นะเดี๋ยวผมจะเลื่อนลงมานะครับผมบริเวณนะตรงเส้นลวดตรงตัวเลขนะครับผมตรงมุมล่างนะครับผมเฉียงล่างฝั่งขวาเนี่ยเห็นไหมครับผมตรงตัวเลขพศเนี่ยก็จะเป็นเส้นลวดนูนคมขึ้นมาลักษณะแบบนี้นะเป็นแท่งเหลี่ยมๆลักษณะแบบนี้นะครับผมเดี๋ยวเราไปไล่กันนะครับผมบริเวณด้านข้างนะด้านข้างเนี่ยก็จะเป็นข้างตัดลักษณะแบบนี้นะครับผมผมก็ให้ความสำคัญนะอันนี้ก็คือมุมนะครับผมฝั่งซ้ายตรงกลางนะเดี๋ยวผมจะพลิกนะครับผมบริเวณนะมุมนะครับผมเฉียงล่างฝั่งขวาลักษณะด้านข้างเนี่ยจะเป็นลักษณะแบบนี้นะจดจำให้แม่นนะครับผมถ้าภาพไม่ชัดยังไงต้องขออภัยทุกท่านด้วยนะถ้าเป็นเนื้อทองคำนะครับผมแบบนี้มูลค่าแพงนะครับผมราคาเนี่ยอยู่หลักหลายล้านถึงสิบล้านต้นเลยนะถ้าเป็นเนื้อเงินเนี่ยราคาเนี่ยอยู่หลักล้านถึงหลักล้านต้นนะครับผมเหรียญที่ผมนำมาให้ทุกท่านได้รับชมกันเนี่ยจะเป็นเนื้อนวะนะมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักแสนต้นถึงหลักแสนกลางนะถ้าเป็นเนื้อทองแดงเนี่ยมูลค่าตลาดราคาเนี่ยอยู่หลักแสนถึงหลักแสนต้นนะครับผมขอบคุณทุกท่านมากนะครับผมที่ติดตามทุกช่องทางนะสวัสดีครับ